สบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องและ FC สู่คู่สู่คนเนาะบ่ว่าฝั่งลาวฝั่งไทยและต่างประเทศมื้อนี้ก็มาพบพ้อกับสาวดวงอีกแล้วเนาะพ่อแม่พี่น้องโดยมื้อนี้ทางสาวดวงก็สิเข้ามาหมู่บ้านสายบุญเนาะพ่อแม่พี่น้อง แล้วก็มาหาเอื้อยเกษาเพิ่นเนาะพ่อแม่พี่น้อง ไปให้ไปเบิ่งกันเลยเนาะพ่อแม่พี่น้องว่าเอื้อยเกษาอยู่บ่หรือบ่อยู่ ให้ไปเบิ่งกันเลยเนาะพ่อแม่พี่น้อง โอเคเนาะ เฮาย่างไปเบิ่งกันเลยเนาะ เพิ่นอยู่บ่ คือเงียบๆ เฮือนเพิ่นกะ อันนี้แม่นเฮือนน้องทงเพิ่นเนาะ บ้า เพิ่นอัดประตูคักแท้อันนี้ ได้ยินผัวเพิ่นว่าลาวก็อยู่ในหั้นแหละ ผัวเพิ่นว่า เฮาสิไขประตูเข้าไปเนาะ ก็ผักอีตู่ลาวก็งามๆ เนาะ ลาวปลูกหลายอย่างได้นี่ ลาวหว่านไปก็เป็นเนาะพ่อแม่พี่น้อง กกผักอีตู่นี่ เราเอาในมันมาหว่าน ขายก็ได้เด้นี่นะ แกงใส่เห็ดปวกหอมๆ เด้เนาะ นี่ก็สิเป็นกกหว่านจอดเพิ่นเนาะ เวลาเฮาอยู่ไพเฮาต้มกินเนาะพ่อแม่พี่น้อง เพิ่นปลูกทุ่งมะเขือ ผักบัว ต้นนี้ก็แก่แล้วเนาะ เป็นพุ่มคักอะไร ไม้เพิ่น ไม้เพิ่นสิเอาเมือเฮ็ดถ่านเนาะ มีแต่ไม้ตาย เพิ่นก็หาอยู่พี้แล้วเพิ่นก็สิแก่เมือพุ้นเนาะพ่อแม่พี่น้อง เพิ่นสิให้เขาเจ้ามาแก่ให้เนาะ นะ ก็มี ผู้เอื้อยเพิ่นก็ออกมาแล้วเนาะพ่อแม่พี่น้อง เป็นแนวใดอะนะ คือสิติดสแตมป์อยู่นะ
เจ็บหัว
เจ็บหัวบ่ สบายดีเด้อ
โอ้ย สบายดีแม่พี่น้อง ป้าลุง
บ่ได้ไปเอาพื้นเอาลัวบ่มื้อนี้
โอ้ มื้อนี้วะ วันศีล บ่ได้เข้าป่าปานใด
วันศีลยังมื้อนี้ สะดวงคือบ่ฮู้วันศีล
<laughs>
เอ้าสะดวงบ่เห็นขายเขาขายคันมักเบงเลยสะดวงก็บ่ฮู้เด้
โอ้ เดี๋ยววันสิ้นเอาไว้ข่าวแล้วปกล้าครับแล้ว
คันไปว่าเห็นก็เจ้าขายคันมักเบงอยู่แถวหนทางเลยเออบ่ฮู้จักว่ามื้อนี้วันศีลคันเขาบ่ขายเลยแล้วเลย
ไปแล้วว่าสิเว้านำประบุญว่าให้ประบุญมันแก่ให้ว่าไปอยู่ช่องรถ
ประบนขับรถไถบ่เป็น <laughs> ให้บ่าวสุกเพิ่นแลมาแก้ให้เนาะพ่อแม่พี่น้อง
นั่น นายเพิ่นมาแก่ให้ว่าสิว่ารถบ่ค้ำว่าโครถบ่ค้ำฮักเอ้าว่าอันนั้นแล้วมันลุยโพดบ่พอว่า
กินข้าวเที่ยงแล้วบ่มื้อนี้
นี่ก็ต้นไม้
ไปหาหน่อไม้บ่
ห้าไม้ว่านนะ
หาแถวนี้นะบ่
เมื่อแล้วผมมาจากค่ำช่องก็พู้นแล้ว
มื้อนี้บ่ได้ไปเอาพื้นเนาะมื้อนี้เนาะ
ว่า
พักผ่อนมื้อนี้
พักผ่อนก่อนนี่จิบเก่าเมื่อวาน
ว่าวันศีลมื้อนี้เพิ่นบ่เข้าป่าเนาะพ่อแม่พี่น้อง
ก็เรียกวันสิ้นเนาะกันวันสิ้นเล่นสิ้นบ่เข้าไปแล้วอ่ะ
<laughs> เป็นได้อาการไข้แน่แล้วบ่
อ๋อ ใครอยู่แล้ว เจ็บมือก่อนนี่ก็เรียกว่าเลือดดำหมอง
เอาอ๋ออีกแล้วเลือดดังไปกวดเบิ่งมันคือออกดูแต่เลือดดัง
เขาว่าไปเขาว่าไปกวดแล้วช่วงนั้นนะมันเขาว่าบ่มีหยังว่ะ
บ่
เขาล้างสมองกับเขาล้างบ่แห้งแล้วก็ยังป้านก็ยังออกอยู่
ล้างไม่ได้ล้างสมอง
เอ้าเอาเขาล้างอันนี้แล้วเขาเอามีอันเขามีแนวอันมาล้าง
สำลีสำลีเนี่ยนะ
แม่นแล้วเขากระดูดออก
ไปอันนั้นอยู่ห้องหมอใหญ่เขานี่บ่
แม่น ไปมากก็แห้งนะเขาว่าบ่มีหยังว่ะ มีแต่ขี้เลื่อยแล้วมันข้างอยู่นี่
<laughs> เห็ดทานลายเนาะ
เฮ็ดสารลายอยู่ย่ามาย่ำลงจ้ะมันย่ามาเป็นวัดจุดจาดจุดจาดที่
มันข้างอยู่นะ เออถ่านเพิ่นก็มาไว้ดังเนาะนี่
น้อยดังนะหิน
ดนเลยได้นี่เห็นอันเห็ดถ่านตอนนั้นแต่ดนเลยเนาะเพิ่นเอามา
นะ เขากลุ่มด้นอยู่เดิมนะ
อยู่เฮือนสะดวงอันเทื่อละสอบ
มันดังเนาะนี่ ไล่อยู่กินสบาย
สบาย
ไม่ไหว
แก่เมื่อไว้เทิดถ่านกะบ่มีหมู่ได้นี่
หมอ กองพื้นนะบ่
ก็
เปล่าก่อนยังว่าในเพิ่นอาการว่างก่อนที่หาติดต่อซูเปอร์เที่ยวนี้ก่อน
แม่นซุปเปอร์แท้นี่ก็บ่อึดเนาะ
อึดอยู่
คนก็มีอยู่
คนก็มีอยู่หาติดต่อซูเปอร์เที่ยวนี้แหละ
<laughs> ปลูกดอกดาวหอกดอกดาวเฮืองพร้อมนั่นแถวนี่
แมนไปดอกไปอีตูมีหมด
มา บางนอกบางนัดเพิ่นก็มีได้พ่อแม่พี่น้องก็มังม่วงเพิ่น
มม่วงมะฮอมหุงเต็มหมด
ซ้ำสีกินบัดนี้
นะ
เบิ่งไปเลาะเบิ่งสวนเพิ่นกันเนาะ เรือนซานเพิ่นกะ กรมหมกบวบกะ แกงหน่อไม้นี่บ่ได้ยากไปหาไกลได้นี่กรมหมกบวบนี่เนาะ อยู่ใกล้ๆนี่ เก็บยอดมันสุบเด้ นี่อันนี้เพิ่นก็ต้มหน่อไม้ไว้เนาะพ่อแม่พี่น้องหน่อไม้สั่งคำเวลาเราต้มมันก็สีแดงๆเนาะ ผักบอกผักบ่งแล้วก็ปลูกไว้เนาะ มีครบเมิดแล้วปลูก หัวสิงของหัวสิงไข่ผักตอกผักติ้วเนาะพ่อแม่พี่น้อง หมอขุงแล้วก็หน่วยบักใหญ่นี่ พี่สร้างอันนี้เอามากระบอกมาตากแห้งไว้บ่
โอ้ย ไม่ใส่หัวเข่า
เพิ่นเก็บมากระบอกมาไว้ใส่ห่อข้าวเนาะพ่อแม่พี่น้อง เวลานั่นเฮาก็ จังบ่ได้ไปเก็บอยู่กกมันเนาะเฮาเก็บมากองไว้เลยสบาย อันนี้เพิ่นสิเก็บเว้าขออนุญาตเด้อพ่อแม่พี่น้องตัวแบบว่างัวกินแล้วงัวขี่ออกมาเนาะพ่อแม่พี่น้องแล้วมันก็สิเป็นแบบนี้เลย เวลาเขาผ่ามันก็ง่ายมันเกลี่ยงปลอยอยู่ อันนี้ก็หมะหุ่งเพิ่นเนาะหมะหุ่งเพิ่นก็มีแต่หน่วยงามๆเด้นี่ พอตำเลยได้นี่นะ ต้นขี้หูดเพิ่นก็มี ต้นหมักเพชรเนาะหมักเพชรเราก็กำลังเป็น กำลังสีสุก มะหุ่งนี่ผู้ได้ปลูกเนาะงามมะลิ หน่วยยาวอาลาดอยู่ ก็มังมีเพิ่น เพชรนี่ก็ใส่ตำมะหุ่งมะเพชรแดงเนาะนี่ แต่ว่ามันอยากหนาวเลย มะเขือนี่ก็มีบัดนี้ มะเขือหวานมะเขือขาวเนาะพ่อแม่พี่น้อง หน่วยมัน มื้อนี้อากาศก็สิบ่แดดปานใดเนาะพ่อแม่พี่น้อง แดดพอดีงาม ข่อยงามย้อนหมกบวบนี่เด้ข่อย ย้อนบักใหญ่บักใหญ่นี่ ทางสาวตุกก็บ่อยู่เฮือนเนาะเงียบๆมื้อนี้ก็ ดมยาดมบ่ ข่อยก็ยังบ่เศร้าเสียงข่อยนะ หาก็ซื้อยากินมื้อเช้านี่ ก้าวเอาตัวเองสิบ่รอดแล้วจังได้ซื้อยา
ลองมึงรู้นี่นะ
อันข่อยดมอัน อิหยัง วิกของเด็กน้อยอะนะบ่มีฮอดรสชาติบ่ได้ยินกลิ่นอีหยังเลยเมื่อคืนนี่นะ
ว่า
เป็นหวัด
อันนี้นั่นที่แต่โบราณท่าใส่เลยมุนมือมุนเว้น
แต่บ่มีกลิ่นเลยดังก่อยค่ะว่าหวัดว่ะ เป็นมานี่ก็อาทิตย์หนึ่งแล้วยังบ่เศร้าอยู่ข่อย
พูดแล้วว่ามันเขาอีรอบหนึ่งยันฮอดเจ้าเขาบ่จัก
มีแห้งเลย
ว่าอันนี้ก็อยู่ได้แต่มันนี่นะมุนมือนะ
ดมเดี๋ยวนะมันนี่หมดผัวและเมียเนาะเจ้าเนาะ
ว่า เยอะเลย
พากันเป็นตลอดสาวดวงผัดโดนๆเป็นเทื่อนึง แต่ว่าบัดสาวดวงเป็นเนี่ยอยากเป็นแห้งแน่พ่อแม่พี่น้องเลย บางทีปีหนึ่งเป็นเทื่อหนึ่งสาวดวงนะ
เนอะว่าแต่เล็กน้อยแล้วผู้ใหญ่ก็ยังจะหลอดลูกนอนตายแหละ
แต่ถ้าสาวดวงได้เป็นเนี่ยถึงขั้นเข้าห้องหมอ
อันนี้ก็บ่ได้ข่าวบ่ได้แหละนี่ก็ได้ แค่แต่นอนอยู่มันสบาย
ใครอยู่มื้อนี้ก็บ่แดดเนาะ
แดดแล้วมันพึ่ง
คันแป้พื้นก็คักได้อากาศจำนี้
ครับอันนี้นะ
บ่แดดเกินไปนะ หักบ่แดดบ่นี่แต่ว่าฮ้อนอยู่ได้อพ่อแม่พี่น้องมันเอ้าเฮ็ดปวกบ่
จักมันบ่ได้ไปหาเราเบิ่งให้ปวด
บ่ออกบ่แถวนี้ ทางสะดวงเฮาบ่ได้กินปีนี้เฮ็ดปวกบ่ออก
มาออกแล้วมันเดี๋ยวมันเป็นดินแข็งไง
ปีกายนี่เพิ่นมีเนาะแถวเฮาอยู่เตาถ่านเนาะซ้ำสิกิน
เหรอ ที่แล้วนี่ก็ข้างในนะเอาเที่ยวก็กล้วยออกไปออกมาออกมาออกไป
แม่น ปีนี้หายากปีนี้
เนาะ
เฮ็ดหยังก็บ่มี
กินยังก็บ่มีแล้วก่อนนี้
น้องทงมาซื้อหินน้ำเจ้าบ่น้องทง มาขอซื้อล้อหนึ่งบ่
เอานะแบ่งให้
แบ่งให้เนาะ
แบ่งให้
อยู่ใกล้กัน
อันนี้ก็สิเทพื้นอันนี้ก็ยังได้ทุน
แบ่งให้กัน หาเงินก่อนเนาะ เพิ่นได้เงินเพิ่นก็สิเทพื้นอันนี้เนาะพ่อแม่พี่น้อง
เทโบนะนะเทประมาณ ทำนี้ก็เอาเลยทำนี้แหละ เอาสองคืบนี่แล้วก็
อืม
ทำนี้ก็
ก็ได้สิเป็นอีหยัง
ยามเวลาน้ำขาวยังกระเต็ก
ซื้ อดินทรายมาจากเล็กจากหน่อยสะเขาเนาะ ซื้อรถหนึ่งก็ได้ หินเฮาก็มีเลยเด้
เนาะ ที่เดินนั่นบันไดอีก
ข่อยสะออนแต่ไฟอีตู้เจ้าแล้วข่อยงามมาลิ
โอ้ งามได้ออีตัวนี้
บัดเมื่อเด้อสิขอ เด็ดเมื่อใส่แกง
แกงยังนอน
อยู่เฮือนก็บ่มีเนาะ
แกงยังนอนเนาะ
แกงปูแกงปลานี่แหล้ว
คักเนาะ
คันสิใส่แกงเห็ดปวกก็บ่มีเห็ดปวกเลย
บ่มีแล้วยามนี้
<laughs>
มันคันเฮ็ดละโงกเลยออกแล้วได้
ภาษาดวงเอาเมื่อวานก็บ่ได้เป็นเด้
เอา
เอาเมื่อตอนนั้นก็ให้แม่สาวดวงปลูกเนาะอยู่ในสวนน่ะก็ยังน้อยๆนึงยังบ่ได้ใหญ่ซ้ำ
เป็นบ่ บ่เอาตัวใหญ่
บัดเจ้าผัดทิ่มไปซื่อๆก็เป็นเนาะ
โอ้
มือเจ้านี่ปลูกหยังก็เป็นได้มือเจ้าบัดมือ
จักจะว่ามือยังวะ
แม่ ปลูกอีหยังก็เป็นได้มือนี่ ว่านทิ่มซื่อๆก็ยังเป็นบ่แม่พี่น้องเอ้ยบัดสาวดวงหาตั้งใจปลูกก็บ่เป็น
มึงลูกคงโดเฮือนให้ปูเงินย่ายชาได้ใส่กับเป็นหมด
โคกดาวเฮืองเอามาแต่ใส่เบียร์มัน
โอ้ยอามันจะตูเก่าแล้ว
จะมาขุดเอาหวานจอดบ่มื้อน่ะ
แม่น
เขาเลยเห็นงัวถอดอยู่บางที่มันงัวถอดแล้วก็ทิ่มไว้นะเขาเลยเก็บไปปลูก เพราะว่าผู้เจ้าก็บ่มาเบิ่ง
ดีกระเพาะกระเซ้าเลย ดีกับนะจะดีกระเพาะกระเซ้า
เศร้าแล้วบ่
มาพื้นต้มกินวันจอดเซ้าได้ดีกระเพาะ
สะดวกก็เก็บมาปลูกไว้ในเถียงหางัวถอดทิ่มดึงกินเนาะ
มันหมักคือยังไง
แม่นขอผู้เจ้าก็บ่มาเบิ่งผู้เจ้าก็มันสิถอดหมดเลย <laughs>
ยังบ่ได้เอาไปกองพื้นอยู่
ออกไปออกไปออกไปกองนำกันใกล้กันจังมวน
ตัวปันนี้เนาะ ปันนี้ก็ยังว่ามาทำฐานโอ้ย
ถามทานแล้วมื้อเช้านี่เขาก็มาถาม
โอ้
เขาซิตี้แม่ค้าอะไรเดี๋ยวนี้นะแม่ค้าบ่มีถ่านให้เขาเนาะผม <laughs> มาญาติกันอยู่ ไผก็บ่มีถ่านทั้งน้องทงกับแม่เฒ่าเพิ่นกำลังขวัดมื้อเช้านี่เนาะ ได้10ซอบแม่เฒ่าเพิ่นขวัดเช้านี่ก็พอดีเขาจะมาซื้อ
อึดแห้งได้ฐานนี่
ถ่านกำลังแล่นช่วงนี้เด้หน้าฝนเนาะ
นาพ้นน่ะ
โดย
ยามตะกี้นะขวดปลาไว้เต็มกะลานั่นตัวเก่าทุกเว้นพระบัชื่อ
แต่กี้ฝนบ่ตกนะบัดนี้ฝนตกแหละ
แม่ นี่แหละนี่สิแก่ตัวนี้แหละให้ซูเปอร์คุณว่างก่อน
เท่านี้แหละพอดีนี่เวลาหาจูดถ่านมันบ่ลงเด้อพ่อแม่พี่น้องเพราะว่ามันเป็นไม้ตายเนาะ
มันไม่ได้แล้วไปหาเอา
มันสิได้ถ่านกว่าไม้ดิบเฮา
แล้วอยู่พุ่นก็รถนึงอยู่พุ่นนะ
จักล้อเลยนี่
หันรถนึงหันนะพอดีรถเจ้าหันรถมอนิดหน่อย
จะอยู่ใส่ล้อจักล้อ
สาม
หมดนี่บ่
อันนี้ละสามนี่
กองใหญ่นี่หรือกองน้อยนี่
กล้องตัวนั้นสามล้อรถนึง
กองตัวนี้3ล้อเนาะพ่อแม่พี่น้อง
ตัวนี้ห้าก็ได้สองนี่
ตัวนี้2ล้อในกองหิน
โอ้ได้เติบได้สองล้อก็ได้ มันใส่ทวน
กะ ฮอดและสองรถไถนี่ ได้และสองรถไถเพิ่น
ว่าสิไปเอาใส่มาเติมอีกว่าจะเอากล้อง
ถ้าเป็นถ่านก็แม่นได้ซาวไปสอบผู้ประจักษ์เนาะพ่อแม่พี่น้อง
ว่า 30 คนแล้วก็แนวตั้งใจหาย
พอ30ผู้บ่
แม่น แล้วให้รถเจ้าคนแล้วมาแก่ให้ <laughs> มันอาศัยโดดเบาข้ามมาแก่ให้ละก้อนโลนข้อโลกกระฮัก
รถข่อยก็ได้อยู่แต่เขาต้องหาคนขับรถไถก่อนเนาะพ่อแม่พี่น้อง
ยากแต่แท้เนาะ
ปัญหามันบ่มีคนขับรถไถ
น้ำนนเรื่องบ่ได้มันคือบ่ใหญ่แท้วะ
<laughs> หำนนนะบ่
แม่น
นนก็จักแหละจักยามได้มันสิใหญ่อะนนก็
แม่มันแก่พื้นนี่เป็นหยัง
<laughs> โดยเพิ่น
แม่งมีผู้ใดนั่นไปหารถประตูซ้ำอยู่ในบรรทัดเดี๋ยววัน ว่าบี้แตกว่าเอ้าว่า
เพิ่นใหญ่ผู้ละจังสิให้เพิ่นขับรถไถเนาะไถไร่ไถนา
แม่น สิแก่สิหล่อเจ้าของไงจงใจรถก็สู้สิบ่รอดนะ
รับจ้างเพิ่นไถนาพุ่นแหละ
สิเอาไปกองเองไหนนี่นะ
อันสิไถนาตัวเองอะบ่มีนาเด้จ้ะรับจ้างหมู่
ประมาณ2 คืน 3คืนก็สุดบ่แล้วนี่
สุดไว้อยู่ดอกไม้ตาย
ไม่เป็นไม่ตาย ทั้งเบิ่งมืออื่นนะคันว่านั้น คันว่ามันอยู่ดีมีแห้งมืออื่นก็สิไปรอเบิ่งหาเบิ่งไม่ตาย เดินไล่ก็ได้จัก โลนึงก็เอามืออื่นมาได้ ปุ๊บหาเจ้าขุนนั้นไม่ตาย
ในป่านี่บ่
แม่น
เข้าในเลิกเติบบ่
บ่ได้เลิกแล้วประมาณ
ใกล้ๆนี่
ใกล้ๆนี่นะ
ยันว่าเขาฮอดในฮอดในบ่
ว่าไอ้ญาตินะ
บ่ได้ไปฮอดบัดดงบ่
บ้าตัวบัดดงมันยากกว่านะลัดไปปลายากก็
จะนำไประบนทางนี่
นำไปแล้ว
สุดบ่
ชุดเลย
<laughs>
ชุดมันชุดออกข้างออกคุณก็ได้
อันบ่เทียบปนิดผู้บ่
แม่
โอ้ย
ลุงที่ <laughs> ลุงในป่าย่าง ย่านข้าวปืนไหน
จะไปหาเฮ็ดพอบ่จะจึงไปฮอดพอ
แม่น โอ้ยว่ะ
<laughs> ไปกับผัวจะนี่หรือไปกับ
ไปผู้เดียวนี่แหล้ว
เออจะคือกล้า
โยก้านี่แหล้วอยู่มัน
พอบ่ย่านบ่ไปผู้เดียวเนาะ บ่ไกลๆเนี่ย
ย่านนั่นแหละอย่าว่าอุตส่าห์ไปนะ อย่าไปเอามันลื่นถิ่นนะนะ
โดยบัดนี้สาวดวงก็ขอตัวลาพ่อแม่พี่น้องไปก่อน้เนาะพ่อแม่พี่น้องฝากให้พ่อแม่พี่น้องกดติดตามส่องสาวดวงแฟนเพจเด้อพ่อแม่พี่น้องเพื่อเป็นกำลังใจให้สาวดวงเนาะ
โอ ย สบายดีเด้อ
สาวดวงก็ขอขอบบุญขอบคุณ FC สุขูสุคนเนาะที่เบิ่งคลิปสาวดวงแต่ต้นจนจบเนาะพ่อแม่พี่น้องโดยบัดนี้ก็กล่าวคำว่าสบายดีพ่อแม่พี่น้อง